ยามันบ่ออกเขากัน
ถ่ายคลิปก็
ก้นหนาดินยังคือเก่า
อิหยังบอก
ไฟหน้าจักจังใด
มึงเบิ่งติจนเพียงหัวเข่ามึงฮะ
เพียงหัวเข่าแล้วหมองมันดมถอยแห้งเอาผู้มองหาจนหัวผู้มือกูสิปี
บอกกูก็ว่า โมเมนกูเตี้ยว่าสิมันก็เลยเพียงหัวเขา
เออนะ
เอ้ยก็ไปเห็นนักกับแจคณะอีนี่กูก็ไถจนเมื่อยละ
อ้าวก็สักกรามแต่กลางที่สะ
<laughs>
เนาะ
กูไถ
ขุดนี่
บักได้หลายมึง
คณะอันนี้ยังไงกูมาแบกยกมาขุดอยู่
กูขี่กูนี่มึงก็บ่ต้องปักมึงสิอยากอิหยัง
ก็สิได้นะอ่านได้สะ
ปักเอาคณะซะสะกันใช้กูคุดแจคณะปานน่ะ
นี่เด้ซ้ำนี่ก็สิป้าบ่แต่นี่ห้าคณะก็สิป้าบ่
หือ
แอดแอดแอด
อันตะกร้าก็คือ หาหน้าที่ก็ได้เอาแต่ป้ากูจนกูว่าป้ากู คันสิว่าให้ได้ก็มึงไปไทยเองกูสิมาดำกูก็ไทยบ่เป็น
อ้าว <laughs> ตายแล้วกูเดี๋ยวมีหยังถือกแล้วกู
โอ้ยป้าน่ะขึ้น
แล้วกูจะเฮ็ดหยัง
อืม
มีแต่พิษเนาะตีนต้นกู
เพียด หน้าแกน
<laughs> แม่พี่น้องแก๊กแก่นเจ้าโกแก่นเด้อเพียงหัวเข่ามันมันยังเว้า
นี่ฮะเพียงอยู่สุก
ตีนนี่บ่มึงก็บ่ต้องเว้าติสาว
โอ้ย
มึงก็ไปโฟกัสแต่หม่องเดียวเนาะโดเนาะ
มองแกให้มันโพด
ฮะเฮ็ดจะได้ถ้าหม่องแจไผไถบ่แก่น
ที่โพดจังไรเลยคืออยู่คณะอันนี้คือดำอยู่คณะอันนี้เจฮะ
<laughs>
เออ
ไผเนี่ยไถเอ่อไถอันน่ะหม่องแก่นๆให้มันล่ม
ขี้ดินถอดว่าออกจากขี้ดินถอดบ่ได้เอามาไขส่วนขึ้นจับเหยียบไปซื่อๆ
อ้าวบ๊อบเอ้ยกูใช้กูบังคับบากไถบ่ได้อีโถเอ้ยใช้กูเฮ็ดจัง
ก็บ่แม่นสิอยู่นอกเคย
<laughs> กูก็บ่ได้สร้างหมากไถให้มันเป็นไปตามใจมึงเห็นใจซะ
ยังไขหาหาไปเด้อ
เอาอี กูสิตายกูเดี๋ยวมึงก็มาด่ากูเนาะ
หันตะกะหันก็ หาหน้าที่
นี่ดอก กูสิไปเอาอันนี้มันน้ำมันมันเบิด
สั่ง
มาพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อมื้อนี้มีคนมาดำหน้าซอยเนาะ สามคนเนาะ โอ้มื้อสิแดวหากะมาบ่ดอน บาซิงกับบาต้อยกะมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่สิแดวละ เดี๋ยวที่อ่าน ยังมื้อนี้คือใส่สุดใหม่มาเถอะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มากับไผมาคนเดียว
มาได้เพื่อน โอ้ยนี่แสดงว่าเพื่อนเจ้าสิยังแต่ซ้ำนี่ได้นี่ ไอ้น่ะ
หยัง
เอาละมากินตี
อันใดจังวะกูเมื่อยกูสิขึ้นฟ้าน้ำมันเดี๋ยวนี้น้ำมันเบิดจนรถดับ
ไปไป ไปไปไป
เปลืองอันนี้กูเติมมึงหนึ่งนี่เติมอยู่นี่ เติมให้นี่เครื่องกระปุกดิ
พี่บ๊อบบ๊อบ
ในไทยหาอัน อีโดเอ้ยอีโดมันกับว่าขาดแต่แจขนาดหมองน้อยเดียวเนาะสี่หากกนะ <laughs> ว่าไทยบ่ได้ใช้กูเฮ็ดจังได๋
เออมัน
น้องบ๊อบบี้เนาะ
น้อยใช้มือนะให้หนึ่งจนเขา
เออ
เขาจมอยู่
เข้าใจอันนั้นคนดำในตี้เขาอ่ะ
งั้นกูลำบ้านนี่ใครนะ
ขาดจังหนึ่งชั่วโมง
ว่าเธอไผก็ว่าโอ้ยกูมึงแน่
สู้เอ้ ย
มีแต่หยาลงมาโคตร
กูจะ กูจะบ่ขาดได้ไปขาดเองเด้อกูจะขึ้นมาเนาะอันแนวนี้
ตัวให้เขาขาดตัวกระลงมาลำได้
อ้าวเฮาเครียดบ่นี่เฮาก็ขึ้นมาเนาะ บอกให้เฮาได้เฮาก็เครียดแต่ว่าน้ำปี
หน่อยใจ
เออเครียดแล้วก็ขึ้นมาเนาะ
แล้วก็ได้ไปก็เป็นคู่อยู่พวก
อีบ่ยายกูเฮ็ดจังได๋
ก็เหยียบมันดกก่อนตัว
ห่วย มึงบ่เห็นว่ากูขาดจะเป็นเพียงอ่ะ
บ้า
กูไถปีดไว้ขึ้นมาใหญ่จัง มึงแน่อยู่
เป็นคู่อยู่หัวคือสิปลูกผัก ไปถ่ายเอาหน่ะดิ
ตัดเด้อเด้อของแกตัวนั้นเด้อป้าไปหุ่มเด้อ
บอกกุมารกูอยากหาผักกาดใส่กู อยากหาผักกาดใส่ตกกูแล้วก็ไปตัด
พี่น้องเอ้ยพี่น้องก็จะงงว่าพอหัวอีหยังดอก
บ่มี
ฮะ เออ
กับบ่มี
พวกนี้ก็บ่เอาน้ำลงมาได้ อีโดกูบ่เคยเห็นมันถือน้ำจักเทื่อไปแต่พระเตดำน้ำมา
บ้านกูก็พายเป็นกระตาเนาะ
แล้วมันใส่ผักกาดลง
แถวอันนี้ตีนบาทเฮาสิแบบว่า <coughs> ดำห่างเนี่ยเนาะพี่น้องเบิ่งดิผมเพราะว่าน้ำมันงาม
ขาดมืออื่นเด้อ
รถบ่สุกน้ำมันเบิดเนาะบ่สุกเลยย่างมากระตุกสิไป เอาน้ำมันพี่น้องเอาน้ำมันมาอันนี้ น้ำมันมาเติมก็สิคาดให้นะเนาะเนาะ ก็สิมาคาดให้นี่แล้วก็ยังให้สุดท้ายคือให้ตะกะเนาะ มื้อนี้บ่าวเขาสิงว่าคำเตยมาซอยแล้วก็ไอ้ดอนเนาะ มื้อสุดท้ายว่าซั่นซะก็เลย อันนี้ เอากุ้งมาก้อยที่เคยมานี่หลายๆฮะ เอามาก้อยกินในตี้กุ้งฮะ
เบิดเลย
เบิดอยู่ไส
คอยกินก็เบิด
อ้าวหมอนี่เฮ้ย
แม่ปากแม่หมดจ้ะ โอ้แข็งแต่ว่า
<laughs> คือว่าได้ซิงก็สำคัญแหละ
เฮ็ดจะได้สะ
อาขาดด้วยไหมเนาะ
คือบ่ขาดแต่บ้าน ขนาดอะฮุดขึ้นน้ำในเด้ออย่าฮุดขนาด บ่คือบ่ขาดแต่บ้านนี่
ขาดมาบ้านจะได้กูไทยสามให้ก็เบิ่งดิที่บ้านนี่ฮะ
เออก็มันได้หลายอย่าง เบิดมือพอดี
ตอนแรก ตอนเช้าหันมันไถไถมันหัก สายสองเหาะไม่ให้นี่นี่มันบ่ได้ไถหน้าหุดก็เลยมาไถมา ไถสองเทื่อ
ตัวนี้ห่างบ่ห่างเนาะตัวนี้เนาะ ห่างห่าง อืมคือเก่า
ห่างรถสู้ มาให้ใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง ปลาที่โตลงหนาเดียวเนาะเครื่องให้เลย
ลงหาดี
คนละหนา
โทรศัพท์ไปจะมาถ่าย อยากมาน้อยตบเพื่อ กระดูกมา
โอ้ว่าน้อยโพสต์ว่าไผบ่มาซอยสิลบเพื่อนบ่
อยากอยากมาน้อย ลบเพื่อนก็ได้มา
แสดงว่าว่าน้อยสิเหลือแต่เพื่อนทำนี้เนาะ
เพื่อนในเฟซนี่สิเหลือแต่สามคนเดียวแหละนี่
อืมสามคน
โอ้เพิ่นก็ย้านเฮาลบเพื่อนเนาะมาแล้ว โอ้บ่ลบหรอกบ่ลบหรอก
โลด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 
ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเนาะมา ดำหน้าซอยมื้อนี้
จะรำห่างที่บ่าวคำสิง
บ่ลบพวกเจ้าหรอก
อืม เอารำเอาห้าห้า
ออกมันมันเบาหลายเด้อ
อยากว่าเบ้จมหยัง
ได้แล้วเนาะ
<laughs> รถกูน้ำมันเบิดก็บ่ให้กูพักแน่เนาะกูแฮ่งไถบ่ได้พักคือบอกมึงได อ้าวยังบ่ซื้อกูบ่ได้พักเลยเด้อกูไถจนเละ หาก็มาพักตอนนี้แหละ
ใช้เหงื่อเนาะ
<laughs> เห็นลิ้นไก่ปีใหม่ไหมท่านผู้ชม
แดดอันนี้มือนี่เนาะ
อืม
แดดไว้ให้แดด
พวกนี้บ่มาบ้านนี่มันห่ม <laughs> มันห่มสามมื้อเนาะ
เนาะถือไข่นะ
ฮะ
ถามว่ามือว่านนี้เพื่อได้ถือไข่นะ
เออตึก
ให้ปุ๋ยเคมี
ตึกให้อายิโนโมโตะเฮือนมึงหั่นแหละสิง
ให้ปุ๋ยเคมีเพื่อนบอกตุ้ยได้ลงมา
<laughs> แต่เฮือนไผแต่เฮือนไผแล้วลงมาคือเก่า ดกกาดกกา
จะไปคาดไอ้เนี่ยพ่อหรือเปล่าได้ออก
นี่นะขอยไปขาดก็ได้อพ่อแม่พี่น้อง
นิมนต์ลง
มี จักคนในสองสี่ สองสี่หก แปดแปดคนพี่น้องเอ้ยเก้าคนทั้งคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา
เอาละปี
จักจักโมงแล้วลืมเบิ่งเดี๋ยวเนาะให้นี่เนาะแปดคนรุมใส่
คนละหน้าคนละสองหน้า
โอ้บาดอนไปดีอยู่ห่มอยู่หน้าบ่สุกบ่มีห่มเนาะ
เวลากระทงอมเลยเด้อ
<laughs> ก็ก็แกตะกี้หลายหลายพี่น้องเอ้ยเจออีพ่อจัดการจิจัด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 
มีจักเล็ก
ฮะแล้วมีจักแล้วมีจักสตินแต่ข้าตะกี้ห่มกับไปห่มอยู่ผู้มองเดียวฮะเดือนมาบังตะเวนเห็นไหมยัง
ก็ซอยจนอายคน
ขอบใจเตยขอบมุกขอบใจ
ยังสอง
อีบ๊อบจะแม่นดำสะเนาะ
เมื่อวันนี้หันยกเป็นชั่วโมง
อ้าวชายกูเฮ็ดจะได้อีโดอีอันนี้กระโพดได้ดีมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยแจนะอันรถเขาประดะเขาก็คุดจน
แกนจนอู้ย
เมื่อย
เห็ดบงมุนเอาติ
หมองลมเพิ่นเองนิกเอาหมองลม
มึงบอก
ฮะ
เห็ดแจหน้าบงมุนเอา
เอาไว้บ้านปีก่อนมาจังสีจ้า
ก็ว่าอยู่มองจิกดิกเขาไปแต่ก็ยังจงไหวเนาะ
ขุดตีออกคณะ
ป้าเน็ตคณะสา
เอาให้มันชื่อกันผิดเพื่อหาป้านเด้อขุดออกคณะตัวนี้ฮะ
ปานพอดีใหญ่ที่สุดว่าปาน
จะว่าเขาว่าปานปานมาให้มันสื่อกันเนาะเอ้ยจอยเนาะเห็นดีเนาะคือเก่าเลยปานคณะเขาซาเขาว่าหามองฮะ
เดี๋ยวเบ้เขาก็ไปป่าขั้นใหญ่แล้วหมองหน้ามึง
น้อยเดียว
นะก็ว่าว่าวันนี้เอาพันตัวนี้ไปอยู่ขุด
มาเบิ่งไหมพี่น้องซุ่มตรงห้าดำไปเนาะ
ผมไปซื้อหอยกูเอามาใส่กูหยกกูยัง
เกี่ยงเลย เนาะแต่ขี้ขานแต่เมื่อยเนาะเนี่ยนี่เนาะ
คือสับอีกแล้ว
ดำไปแล้วก็เบิดพี่น้องเลยเขาในคณะ
สามอีก
เพิ่งเตะพวกให้นะหอยเซอรี่อีเด้มันหลายกินกับบ่ทนพี่น้องกินกับบ่เบิดเบิ่งแน่ข้าวบักฮุ่งไปบักฮุ่งมาหยัง
ทางไปรถมันไหลลงมาหนึ่ง
อันอันขาดไหมอันเออก็ยากเดี๋ยวให้มันขาดดอกให้มันลงมาดกขาท่านองค์ชายหน่อยฮะก็ลงมาเห็นหลายคนถามมาเป็นคือเป็นพ่อมามาสอยไทยนะเนาะอีพ่ออีแม่ให้เราพักเนาะพี่น้องบ่ต้องให้เราเฮ็ดมีแต่ลูกแต่ร้านเฮ็ดถามว่าอีโรแจนะคือบ่ดำ
บ้านมันนอนก่อน
เฮ็ดหันบ่เป็นตา
ไปไปขาดไปโดไปยังไห้หนึ่งหายไป
โอ้ยฉันกูเป็นแน่
มันสิยากนะครับรถไปซื่อ่ๆลบไปลบมา
แน หมอนี่เนี่ยกันตกอันนั้นดีๆ
เนี่ย
ตกกระไทยดีๆขาดดีๆ
มันก็ดีเลยเอ้ามันกระดำมันทำไหนแล้วฮะ
มันมองเลิกๆพอเน่งคบเอาคบเอา
พอตีนหนีโด
แล้วก็มองได้โน่นคมแล้วก็กวดไปใส่มอง
หือ ขอไปได้คำหยาบด้วยพี่น้องฮะกางเกงในอีอยากได้
เอากาไว้แน่อัน
โอ๊ย อยากอาบน้ำบ่เดี๋ยวนี้
กา
ดำไทยหน้าบ่ดีเลยยังสิมาอู้ มองแน่หันพี่น้องเอ้ยข่อยซะเอาหญ้าออกค่ะ
ไป
มาไทยบ่ถือพอดี
จัดการองค์ชายหน่อยหันกระสอบเดียวฮะ
ฮะ
องค์ชายหน่อยลุยชายกระสอบเดียวสุดท้าย
องใส่หน่อยฮะก็ลงมา
หอดบ่ได้อันบ่ได้ค่ะ
มื้อนี้ก็จะแม่นแดดพี่น้องมื้อวานเดี๋ยวห่มมื้อซืนก็ห่มห่มสามมื้อ
มันเป็นธรรมชาติ
ประมาณสามมื้อ มื้อนี้น่าสิห่มเนาะบ่ได้ไปว่าแดดออก ยังสามไห้บัดนี้พี่น้องยังไห้นั่น
เขามากกับเขาแดดแน่
แล้วก็ไห้นั่นแล้วก็ไห้นี่ แต่ไห้นี่ต้องโลกาออกเบิดเนาะจังสิได้ดำ
ดกกะน้ำกันก็ได้ยังสอบเดียวค่ะปะ
ยังเฮ้ยหมอนี่ ตะกร้าก็ให้มันแล้วแต่ว่าลกออกเฮาก็สิมาขาด
ไปซุกพาไปขาด
มื้อแลงก็ดำลุ่มใส่กันแป๊บเดียว สิบคนเก้าคนสิบคนเนาะอัน คนนั่นน่ะ
ก็ได้แล้วมีแต่ไทยกับขาดบ่เท่านั้น
โอ้ยมึงไปไถใส่อีโดไปไถกูสิมาดำแทน
โอ้ยกันกูได้เป็นน่ะก็กูสิเบกเบ้าว่ากะบ่ได้
แน่ วิตไถกับขาดมันบ่เมื่อยบ่ได้เอา
อู้สิเมื่อยยังเคยกันเฮ็ดคือมึงบ่ได้เมื่อยเอาแต่
มันเมื่อยยังเฮ็ดคือมึงมันเมื่อยยังนี่มันเมื่อยยัง
เอาแต่ขี้ดินทั้งหาหญ้ายังออกจากขี้ดิน
มันเมื่อยเฮ็ดหยังนี่มันเมื่อยเฮ็ดหยังเด้อโดมันเมื่อยยังดำหน้าปักใส่ซื่อๆหืม
เพราะอะไรบ้าง กูอยาก
<laughs> กูตีมึงลงกี่ตมมาอีโด
นุ่งสินเด้อเทื่อหน้าเดี๋ยวสิไปหาแอบไถนามาอ่างบักซุกเบิ่ง
เอ อ <laughs> เดี๋ยวไปไถ
หันคือว่าเด้เนาะโจ๊กกับเสียมก็ยังอยู่เบื้องนะคือกัน เสียมกับโจ๊กยังอยู่สิพูดเอาดอกบ่ไทยกันนะ
ไปแม่ <laughs> ไทยขาดเดียวเนาะพี่น้องให้นี่ให้น้อยๆนี่ ยัง น้ำเย็น <laughs> น้อยเอิ้นใส่แม่นะให้เรามาป้อนฮะ แล้วอยู่เพื่อนอยู่บ่ น้ำเย็นเบิดอีกล่ะ เอิ้นใส่แม่ บ่อยากใช้เสียง อาจจะมาเบิ่งคนดอกกะต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาหยอกอีโดต่อกัน มันอิสระได้สิข่อยแบบว่าขาด ขาดแล้วก่อนไผแล้วก่อน เพิ่นเดินดก เพิ่นถามดอกกะ
ไกลหน้าหาแดดเลยป้าสองไห้บ่พอนาที
อ้าวอีบ๊อบเอ้ยเป็นเจ้าหน้าที่จะได้จนสิเพศเลย
จักโมงนะ
หากะสิบโมง
อ้าวไทยแต่ว่าแต่ก็มาขะมาดกเจอกัน
ย่านแต่กูบ่ได้เฮ็ดย่านแต่กูบ่เมื่อยย่านแต่กูบ่ใส่แฮงเนาะ
หัว ก็อย่าตื่นแต่แหละ
ย่านแต่ลื่น
อย่า
สงสัยอยากให้กูเฮ็ดแบบจนแขนจนขาหลุดมันจะสิพอใจมันอยู่
แนวนั้นเดี๋ยวกูมา
อืม <laughs> จงว่าให้อีบ๊อบเด้อ เออ
ยังมีอันนั้นเตรียมอยู่ ป้าโดด เตรียมก็มีอยู่หัน เตรียมกับโจ๊ก พูดแต่ปุ้มนักวัวเอา
<laughs> ห้องน้ำมันนู่นเนาะพี่น้องน้ำบ่ หากะสิบโมงวะนี่โอ้ยสิพาไปใส่ หากะสิบโมง